เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในอีกช่วงหนึ่งของทางรายการนะคะและแม้ว่าที่ผ่านมาค่ะทางแกนนำนปชนั้นนะคะจะประกาศย้ำมาโดยตลอดค่ะว่าพวกเขานั้นต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงแล้วค่ะการเคลื่อนไหวต่อสู้นะคะกลับมีการแอบซ่อนตัวของกลุ่มขบวนการร้ายที่คอยคุกคามสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เข้ามาแพร่เชื้อร้ายในการชุมนุม เรื่องนี้นะคะมาเป็นเรื่องกันขึ้นมาก็หลังจากที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นี่แหละค่ะทำการตีแผ่ความเป็นจริงจากงานเขียนของลูกชาวนาไทยทางเว็บไซต์ไทยฟรีนิวส์เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2553 ที่เริ่มต้นด้วยประโยคปริศนาที่ว่าแนวรบสำคัญของเสื้อแดงมี2แนวรบมันไม่ต้องสัมพันธ์หรือว่าร่วมมือกันตอนนี้ ลูกชาวนาไทยพูดถึงทั้ง2แนวรบเอาไว้บนย่อหน้าที่ 5 6 และก็ 7 ว่าเป็นแนวรบที่สำคัญในการต่อต้านอำมาตย์ซึ่งมีอยู่2แนวรบในเวลานี้คือแนวรบที่เปิดเผยและแนวรบใต้ดิน ส่วนที่1แนวรบเปิดเผยก็คือคนเสื้อแดงมีนปช.เป็นแกนนำมีการสร้างมวลชนอย่างเปิดเผยเป้าหมายหลักอยู่ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์และพลเอกเปรมที่ต้องการปฏิรูปการเมืองระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหตุผลที่แนวทางการต่อสู้ของแนวรบเปิดเผยนั้นหยุดที่พลเอกเปรมเนื่องจากแนวรบเปิดเผยสามารถทำได้แค่เพียงเท่านี้แต่คุณูปการอันยิ่งใหญ่ก็คือการรวมคนจัดตั้งและมีมวลชนมหาศาลส่วนการที่ไม่สามารถโจมตีไปที่เป้าหมายที่แท้จริงได้เพราะมีข้อจำกัดทางวัฒนธรรมหลายประการรวมทั้งข้อจำกัดทางกฎหมายต่างๆ
ค่ะการเอ่ยถึงเป้าหมายที่แท้จริงภายใต้ข้อจำกัดการทางการต่อสู้ทางวัฒนธรรมและข้อกฎหมายนั้นนะคะลูกชาวนาไทยค่ะพยายามที่จะสื่อให้ผู้อ่านนั้นเห็นถึงอะไรกันแน่ เรามาดูแนวรบส่วนที่2ค่ะคือแนวรบใต้ดินนะคะโดยลูกชาวนาไทยนั้นได้ระบุเอาไว้ว่าแนวรบใต้ดินผมไม่ทราบว่ามีกี่กลุ่มแต่ที่ผมให้น้ำหนักมากที่สุดและทำงานได้ผลคือนปช. USA และอาจารย์ชูพงษ์เป็นการโจมตีใต้ดินที่รุนแรงและเฉียบขาดแต่ไม่มีการใช้อาวุธใดๆทางกายภาพแต่อาวุธคือซีดีเนื้อหาที่รุนแรงระดับเดียวกับระเบิดนิวเคลียร์เป้าหมายคือทำลายลัทธิซาบซึ้งหรือระบอบราชาธิปไตย พร้อมกับขยายความเพิ่มเติมด้วยว่าแนวรบใต้ดินจะสร้างความตาสว่างซึ่งไม่จำเป็นต้องทำอย่างเปิดเผยเมื่อมันเป็นงานใต้ดินก็ต้องทำอยู่ใต้ดิน โดยลูกชาวนาไทยนะคะได้มีการสรุปถึงการเคลื่อนไหวของทั้งสองแนวรบระหว่างแนวรบเปิดเผยกับแนวรบใต้ดินเอาไว้ว่า คงไม่มีการประสานกันหรือทำงานร่วมกันแต่แนวทางมันสอดประสานกันโดยอัตโนมัติและก่อให้เกิดเป็นพลังอย่างรุนแรง
ค่ะและเมื่อเป็นเช่นนี้นะคะทางแกนนำนปชค่ะจะรู้หรือไม่นะคะว่าการเคลื่อนไหวของนปชนั้นได้ถูกนำไปสอบประสานกันนะคะกับแนวรบใต้ดินนี่แหละค่ะที่มีเป้าหมายทำลายลัทธิซาบซึ้งหรือว่าระบอบราชาธิปไตยที่มีผู้ชายที่ชื่อนายชูพงษ์ ถี่ถ้วนและกลุ่มนปช USA เป็นฟันเฟืองที่สำคัญค่ะ
รายการประเภทที่ต้องการเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะครับผมขอประกาศให้ พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบอบสร้างประชาธิปไตยวันนี้นะครับรู้ไว้ด้วยว่าผมนายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มระบอบราชาธิปไตยครับถ้า ยังรักษาระบอบราชาธิปไตยไว้ผมจะทำการต่อสู้กับระบอบนี้กับครับไม่อ้อมค้อมครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะ ได้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อแกนนำนปช.จะรู้สึกอย่างไรคะที่ถูกนำมาสอดประสานกับแนวรบใต้ดินแบบนี้นะคะทั้งที่ก็มีการย้ำออกมาตลอดนะคะถึงความจงรักภักดีของตนเอง ขณะที่ทางด้านของนายชูพงษ์นั้นก็ย้ำมาโดยตลอดเช่นกันนะคะว่า จะเป็นแนวรบบนดินหรือใต้ดินหรือว่าแดงส่วนภาคไหนก็คือพวกเดียวกันและก็มีจุดมุ่งหมายสุดท้ายเดียวกันด้วยค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ยนะหรือกลุ่มพลังต่างๆบางทีไม่ได้มีเสื้อแดงด้วยเป็นกลุ่มอื่นแต่เป็นกลุ่มที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยแล้วเนี่ยเราจะต้องยอมรับกันนะเราจะต้องประสานความร่วมมือกันถ้าผมจะฝากก็ฝากให้แต่ละกลุ่มที่คิดว่าตัวเองต้องการประชาธิปไตยนะ ช่วยกันประสานงานหน่อยนะครับผมเป็นห่วงอยู่นิดหนึ่งเป็นห่วงความคิดที่บอกว่านะจะต้องเป็นแดงนั้นแดงนี้ถึงจะถูกมันไม่ใช่นะครับวันนี้เนี่ยนะ ขอให้ทุกกลุ่มเนี่ยนะมีลักษณะประสานกันโดยเฉพาะระดับแกนนำก่อนนะประสานกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องประสานเปิดเผยด้วยประสานกันลับๆก็ได้นะ มวลชนผมไม่ห่วงนะครับเพราะมวลชนเนี่ยนะฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะไม่ว่าแกนนำไหนไม่ว่ากลุ่มไหนจับไอ้พวกมวลชนไปอยู่แล้วและมวลชนให้ความร่วมมือ
ความสัมพันธ์ที่ว่านี้นะคะลูกชาวนาไทยระบุว่านี่เป็นแนวรบที่สอดประสานกันอย่างสมบูรณ์แม้ว่านปช.ในทางเปิดเผยจะไม่ยอมรับแต่เขาก็ไม่เอ่ยถึงหรือพูดถึงแต่อย่างใดเพราะมันเป็นงานที่นปช.ไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงมันสอดประสานกันเองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็จากเนื้อหานะคะประโยคดังกล่าวนี้ค่ะโดยเฉพาะกับท่อนนะคะที่มีการระบุเอาไว้ว่าแม้ว่านปช.ในทางเปิดเผยนั้นจะไม่ยอมรับแต่ว่าเขาก็ไม่เอ่ยถึงหรือว่าพูดถึงแต่อย่างใดเพราะมันเป็นงานที่นปช.ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงก็พอที่จะบ่งชี้ได้หรือไม่นะคะว่าอะไรเป็นอะไรค่ะโดยเฉพาะนะคะกับการที่แกนนำนปช.ได้มีการย้ำถึงความจงรักภักดีมาโดยตลอดแต่จะเชื่อถือได้หรือไม่กรรมจะเป็นตัวบ่งชี้ที่เจตนาค่ะ และก็ที่น่าสนใจอย่างยิ่งยวดนะคะก็เห็นจะเป็นการวิเคราะห์การทำงานสอดประสานกันระหว่างแนวรบใต้ดินกับบนดินละค่ะว่างานที่ต้องทำตอนนี้ก็คือสร้างความตาสว่างให้กับคนเสื้อแดงซึ่งทำอย่างเปิดเผยไม่ได้ก็จะขึ้นเวทีก็ใช้วิธีการต้องอ้อมไปอ้อมมาเอาอย่างที่เปรียบเทียบกันว่าสามเกลอเขาต้องการไปแค่นครสวรรค์แต่ว่าแดงสยามนั้นต้องการไปเชียงใหม่แต่วันนี้มันยังถึงแค่ลพบุรียังไม่ใช่เวลาและหน้าที่ของแดงสยามให้สถานการณ์และเหตุการณ์มันเลยนครสวรรค์ไปก่อนไม่อย่างนั้นรถไฟก็ตกรางตายกันตรงเลยลพบุรีนี่แหละ ผมเชื่อว่าหากสถานการณ์ถึงนครสวรรค์แล้ว ผมเชื่อว่านปช.กับสามเกลอเขาก็อาจจะขึ้นรถไฟต่อไปถึงเชียงใหม่ แต่เขาไม่จำเป็นต้องพูดให้ฝ่ายอำมาตย์มางัดรางรถไฟตรงลพบุรีนี่แหละ
ค่ะพอมาฟังถึงตรงนี้นะคะก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่านี่คือการอำพรางรูปขบวนการทำงานระหว่างแนวรบบนดินกับแนวรบใต้ดินนั่นแหละค่ะเพราะว่าแม้กระทั่งวาทกรรมตาสว่างที่มีการถูกนำมาใช้กันนั้นก็ล้วนเป็นรหัสคำพูดที่แกนนำคนเสื้อแดงนั้นนิยมนำมาสื่อสารอย่างคนรู้ใจกันนั่นเองค่ะ
หนึ่งบรรยายถึงความชอกช้ำความเจ็บแค้นของคนเสื้อแดงถูกฆ่าครับ ฆ่าตายอย่างไร้ความปราณี91ศพ แต่ถึงแม้จะตายเมื่อวันที่19พฤษภาคม ไม่ใช่ว่าเสื้อแดงแพ้ครับเพราะว่ามันทำให้เสื้อแดงตาสว่างครับ ก็เป็นอีกวาทกรรมหนึ่งครับที่บอกกับชาวโลกได้รู้เลยว่าเมื่อก่อนคิดว่าเป็นอีกคนหนึ่งคราวนี้เสื้อแดงตาสว่างหมดแล้วครับ วาทกรรมสุดท้ายครับ พูดแล้วน่ากลัวขออภัยอาจจะมีคำหยาบไปนิดหนึ่ง คนเสื้อแดงเขาบรรยายว่าเขาบอกว่าเขารู้ว่าใครสั่งฆ่า และใครก็สั่งยิงครับ ไม่รู้เขาเขียนว่าอะไรนะครับ ผมต้องขออภัยผมพูดแล้วกระดากปากครับเขาเขียนว่า สั่งฆ่า สั่งยิงล่ะครับ เทพไทยมันก็บอกว่าไม่สุภาพ พี่น้องครับใครเป็นเจ้าของไอเดียเปลี่ยนเถอะครับ ใช้คำที่สุภาพหน่อย ใช้ว่า สั่งฆ่า สั่งยิงล่ะครับ มันน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ อย่าไปใช้คำหยาบครับ แล้วพอบอกสั่งฆ่า สั่งยิงนี่คำสุภาพชัดๆเลยพี่น้องรู้ไหมครับว่าใครครับ
พี่น้องครับดังนั้นวันนี้คำว่าเสวนาตาสว่างกว่าเดิมใครจัดรายการไม่รู้แต่วันนี้ผิดแล้ว วันนี้มันสว่างหมดแล้วฮะ ต้องตั้งว่าเสวนา ทำจะขยายตาสว่างให้เต็มประเทศอย่างไรครับนี่สำคัญที่สุด จะขยายตาสว่างให้เต็มประเทศอย่างไรที่พวกเรานั่งกันอยู่เนี่ยขยายขยายขยาย วันนี้คุณสุทินก็มาพูดเรื่องคัดเอา มาพูด ฉีดยาชา พูดเป็นสัญลักษณ์หมด ผมบอกท่านตรงๆครับ วันนี้ ท่านไปทำสามอย่าง รับรองได้ว่าวันนี้ผมว่าประชาชนนี่รู้มากกว่าผมหมดแล้ว ผมก็รู้เหมือนท่านนะแต่ไม่กล้าพูด อันแรก ฟังวิทยุชูพงษ์เลย ชูพงษ์ถี่ถ้วนนะ ฟังสามอย่างเนี่ยสามฟังนั่นเรียบร้อยเลยครับ สามฟังเรียบร้อยเลย รู้หมด ใครอยากตาสว่างจะขยายตาสว่างให้สามฟังหนึ่งฟังชูพงษ์ สอง ฟังวิกฤตลิก เป็นสำนักข่าวที่สำคัญมากท่านครับ วิกฤตลิกวันนี้บอกหมดแล้วครับ บอกหมดแล้ว ว่าใครทำอะไรฮะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะจากงานเขียนดังกล่าวนี้นะคะลูกชาวนาไทยก็พยายามสื่อให้เห็นนะคะใช่หรือไม่ว่าทางแกนนำนปชนั้นรู้ดีนะคะถึงการเคลื่อนไหวของขบวนการใต้ดินกลุ่มนี้ค่ะแต่ว่าก็กลับเลือกที่จะรูดซิปปากเอาไว้ละค่ะเพราะว่าเล็งเห็นถึงประโยชน์ในการสอดประสานในการทำงานร่วมกันนั่นเอง
ค่ะและกับกระบวนการการทำงานที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนี้นะคะก็ได้ถูกอธิบายความเป็นทฤษฎีบนหน้าหนังสือคู่มือการต่อสู้ของขบวนการล้มเจ้าที่มีชื่อว่าสงครามอภิอมหาอมตะยุทธระหว่างเทวดากับไพร่สารขันไพร่สู้นายสงครามชนชั้นนั่นเองค่ะ โดยหนังสือดังกล่าวนี้มีเนื้อหาตอนหนึ่งระบุเอาไว้ว่า เทวดามีไดโนเสาร์เป็นกำแพงป้องกันอย่างแน่นหนาทำให้ไพร่เข้าประชิดตัวลำบากดังนั้นไพร่ต้องสู้แบบปลวกกินเรือนค่อยๆเจาะกินศรัทธาเงียบๆกว่าเทวดาจะรู้ตัวเรือนก็พังเสียแล้วเช่นแอบซุบซิบนินทาแอบส่งซีดีและเอกสารข้อมูลหรือสู้แบบเตียตีวัวกระทบคราดตวาดหมู่ด่าแมว อีกทั้งนะคะคุณผู้ชมคะการอธิบายความเกี่ยวกับทฤษฎีในหนังสือเล่มนี้ค่ะยังทำให้เรานั้นได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะว่าแผนการพาคนไปตายนั้นมีอยู่จริงเพราะเป็นขั้นตอนหนึ่งของการต่อสู้ในหัวข้อที่ 4 ว่าด้วยทฤษฎีถ้าไพร่รู้จักทฤษฎีการปฏิวัติเมื่อไหร่ไพร่จะไม่หลงทางตามทางของไดโนเสาร์ตัวใหม่ทฤษฎีไม่กี่ข้อ เช่น 1. ต้องระบุชนชั้นและระบุชื่อแกนนำของศัตรูหลักให้ได้ 2. ต้องระบุชนชั้นที่ถูกศัตรูหลักกดขี่ขูดรีดเพื่อนำมาเป็นแนวร่วม 3. ต้องรู้ชนชั้นไหนมีขุมกำลังมากที่จะเอาชนะศัตรูได้ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีอีกมากที่ไพร่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้ เช่น 1. เทวดาส่วนใหญ่ไม่ลงจากสวรรค์ด้วยตนเองต้องถูกถีบก่อนเสมอ 2. อำนาจรัฐไม่ได้มาจากกระบอกไม้ไผ่ 3. คำว่าชัยชนะหมายถึงสภาพที่เทวดาปกครองไม่ได้และไพร่ไม่ต้องการเทวดาปกครองแล้วไพร่ก็ต้องปกครองได้ด้วยตนเองทฤษฎีบางข้อเข้าใจยากต้องหาคนอธิบายค่ะ
ค่ะแล้วก็เนื้อหานะคะบนหน้าหนังสือการต่อสู้ของขบวนการล้มเจ้านะคะที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้เห็นต่อจากนี้ไปนะคะก็คือการยอมรับแล้วล่ะค่ะว่าการฆ่าคนนะคะคือขั้นตอนที่จะพาไปสู่เป้าหมายตามทฤษฎีนั่นเองค่ะ โดยทฤษฎีบางข้อนะคะก็ได้มาจากการบาดเจ็บล้มตายซะก่อนจึงจะสรุปบทเรียนได้เสียเวลานะคะบ้างก็ต้องเดินทางไปพร้อมๆกันไพร่ที่สู้รบกับเทวดามักประสบความพ่ายแพ้เพราะไม่ใช่ทฤษฎีชั้นนำดังนั้นไพร่เมืองสารขันก็จะหาทฤษฎีกันต่อไปหรือไม่แล้วก็ใช้ทฤษฎีประสานกันกับความเป็นจริงหรือไม่ถ้าใช่นะคะต้องใช้อย่างไรและเหตุไรนะคะจึงจะเป็นแบบนั้นค่ะ
คุณผู้ชมคะจนกระทั่งถึงวันนี้ค่ะเมื่อสถานการณ์ได้ปรากฏความจริงว่าอะไรเป็นอะไรแล้วนะคะและเมื่อนายวีรการค่ะได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Post Today พร้อมกับยอมรับว่าขบวนการล้มเจ้านั้นมีอยู่จริงค่ะ โดยผู้สื่อข่าวของ Post Today นั้นถามว่ามีกลุ่มแดงล้มเจ้าจริงหรือไม่นายวีรการก็ตอบไม่อ้อมค้อมนะคะบอกว่ามีแต่นิดเดียวแล้วเขาก็เปิดเผย ก่อน และก่อนที่จะถามทางผู้สื่อข่าวอีกด้วยนะบอกว่าไม่เห็นมาหน้าถามเลยและผู้สื่อข่าวก็ซักต่อนะคะว่าแล้วเขาล้มเจ้าแบบไหนนายวีรการก็ตอบว่าก็ล้มโดยวิธีด่าขณะนี้ก็ด่าอยู่แต่พวกวิจารณ์ก็เป็นอีกพวกหนึ่งไม่ถือว่าเป็นแดงล้มเจ้าคนที่ด่าก็มีกลุ่มคนคอยติดตามฟังอยู่ทหารตำรวจก็รู้แต่เขาอยู่ไกลอาจจะจับไม่ได้แต่เขาด่าตรงๆเลยและก็มีแฟนๆที่ฟังเขาอยู่ก็ว่าไปเราไม่ไปยุ่งกับเขาเป็นหน้าที่บ้านเมืองต้องจัดการกับเขาแต่ที่เราเห็นคือเจ้าหน้าที่กลับไปจัดการกับกลุ่มแดงวิจารณ์สถาบันมองเขาว่าเป็นตัวร้ายไม่เห็นไปจัดการกับแดงจริงๆที่ด่าโครมๆเลย
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่แหละค่ะคือวิธีการต่อสู้นะคะเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยนะคะตามคำกล่าวอ้างของนปช.ที่สังคมนะคะโดยเฉพาะกับมวลชนคนเสื้อแดงนั้นต้องตามให้ทันเพื่อไม่ให้นะคะถูกชักจูงไปเป็นเครื่องมือแล้วก็เป็นเหยื่อซึ่งก็เป็นที่ยืนยันแล้วนะคะว่าชีวิตของมวลชนที่ต้องสูญเสียกันไปแท้ที่จริงแล้วนะคะเป็นความสูญเสียที่ฝ่ายคนเสื้อแดงบางกลุ่มนั้นต้องการที่จะให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก